มาเจอกันต่อกับพี่โจ้
เดี๋ยว ครับผมโจ้นะครับผม product
ฟอร์ด
ของ Ford นวมินทร์นะครับผม
นวมินทร์นะครับผมเอาอธิบายเรื่อง
เดี๋ยวอธิบายเรื่องระบบขับเคลื่อนนะครับผมก็จะมี
ระบบขับเคลื่อนนะครับ
ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part time นะครับผมสามารถเลือกขับได้ระหว่างขับ 2 ไปขับ 4 ขับ 4 ไปขับ 4 low ในความเร็วต่ำอะไรเงี้ยครับผมก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้
ครับ อ๋อ ครับ
ให้เหมาะกับสภาพถนนนะครับผมก็
ครับ
เป็นแบบ shift on the fly ครับผมก็จะอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับผมตอนนี้เราเข้าที่โหมดขับเคลื่อน2ล้ออยู่นะฮะจะเป็น
โอเค
2H หรือว่า 2 High นะครับผมเนี่ยฮะอันนี้คือขับเคลื่อน2 ล้อ
2H อันนี้คือ 2 ล้อนะครับ 2H
แรงม้าแรงบิดจะส่งไปที่ล้อหลัง 100%นะครับผมแต่ถ้าเรากดมาที่4
อ่า
High นะครับผมเนี่ยฮะก็คือ
อ๋อกด
4 High นี่
ผมก็นึกว่าหมุน
ใช้การกดเอา
อ๋อ ใช้กดเอา
แต่ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่จะลืมการกดไปได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่า
อ๋อ
มันสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้อีกนะฮะ
ครับ
ตัวนี้คือเป็นการเปลี่ยนเองระหว่าง
คือ
ขับ2ไปขับ 4
สมมติว่าเราขับอยู่ที่2ความเร็ว 100เรากดตรงนี้ได้เลยไหม
ครับผม กับกดได้เลยครับ
อ๋อ
เอาว่าความเร็วไม่เกิน100 กดได้เลย
เอาไม่เกิน 100กดได้เลย
ใช่ครับผม ซึ่งปกติจะนับที่120ครับผมแต่เผื่อไว้หน่อย
โอ้ครับ
ครับผม ก็เอาว่า
ผมก็นึกว่าต้องจอดก่อน ไม่ต้องใช่ไหมไม่ต้องโอเค
ไม่ต้องครับ แต่ถ้าจอดต้อง four low เท่านั้น
อ๋อ
ถึงจะเข้าได้ เพราะว่าเขาจะให้จอดแล้วเข้าเกียร์ว่าง
โฟโลคือ
พวกปีนแบบทางชันๆเนินมันปูเนินหนังหมูอะไรเงี้ยที่แบบลื่นชิบหายป่วงอะไรเงี้ย
อ๋อ กำลังติดลมอยู่นี่กดโฟโลเลย
ที่อารมณ์แบบเมียถามว่ามึงมาทำไมอะไรเงี้ย
เออ <laughs> อ่า
อารมณ์เนี้ยนะครับผมก็
โอ
ต้องใช้
้
four low เท่านั้น
ครับ
นะครับผม แต่ถ้าเราขับปกติถนนลาดยาง แต่ฝนตกถนนลื่นโค้งเยอะๆกลัวรถจะแหกลงข้างทางพลิกคว่ำได้อะไรเงี้ยก็ใช้ขับ4
เออ
high ได้เพื่อที่จะเพิ่มการยึดเกาะจาก
ครับ
ล้อหลังอย่างเดียวมาเป็นล้อ4ล้อ นะครับผม
โอเค
ก็จะเป็นระบบนี้ แต่ถ้า ทีนี้ ต่อไปผมจะบอกการใช้ในส่วนของการเปลี่ยนโหมดนะครับผมจะมีให้เลือกถึง6โหมดนะฮะ
อ่า เปลี่ยนโหมด โอ้
ก็ใช้การบิดเอาแบบนี้
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็จะปรากฏที่หน้าจอเดี๋ยวพี่ถ่ายที่หน้าจอนะครับผมตอนนี้โหมดเราจะอยู่ที่
ที่นี่ อ่า อ่ะ
โหมดลากพ่วงนะครับผมยังมีถนนลื่นเดี๋ยวปิดตรงนี้นิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวนะเอาเริ่มไปที่โหมดปกติก่อน
นี่โหมดปกติ
ทั้งหมดจะมี6โหมดนะครับผมโหมดปกติคือน้ำหนักพวงมาลัยคันเร่งเกียร์ traction control จะทำงานใน ความเป็นกลางทั้งหมด
ครับ
นะครับผมระดับกลางทั้งหมดแต่ถ้าเราเปลี่ยนโดยการหมุนวงแหวน ครั้งหนึ่งมันจะเป็นการ confirm โหมดเดิมแล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะเป็น โหมดประหยัด
ประหยัด อ๋อมีประหยัด
อันเนี้ย จะไปที่โหมดประหยัดเน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้น
เออ อ๋อ
ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ครับ
นะครับผม แรงของตัวเลขที่อยู่ในถังเนี่ยจะยืดขึ้นเอาง่ายคือใกล้น้ำมันหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ใช้โหมดนี้ได้
อืมอ๋อ อ๋อ ใช้
ประมาณนี้นะครับผมก็
ถ้าเราจะขับโหมดประหยัดตลอดได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าอยากแต่จริงๆโหมดประหยัดก็ไม่ใช่ว่าอื่นนะก็แรงเหมือนกันใช่ครับผมเห็นแต่ว่าการตอบสนองของคันเร่งเกียร์เนี่ยจะช้าลงหน่อย
โอเค ใช่ไหม อืมอาจจะช้าลง
ใช่ครับผมแล้วก็แอร์อาจจะมี drop นิดนึงเพื่อที่จะให้มันประหยัดมากขึ้น
อืม ครับ โอ้งั้นปิดแอร์ขับเลย
ส่วนถ้า เดี๋ยวพี่จะร้อนเอา <laughs> เดี๋ยวพี่จะร้อนเอา
<laughs> โอเค
แล้วก็ถ้าอยากแรง
เอาอะไรอีกอย่า
มีพวกเฮ้ยรถใหม่ Ford Ranger ป้ายแดงเว้ย
แรง แรงนี่แรงแรงนี่เอา เออแรงแรงหน่อยไหน
ขอแซดหน่อย นี่ฮะโหมดนี้ครับผมโหมดลากพ่วง
ลากพ่วงนี่นะ
นี่ครับผม
โอ้โหมดนี้แรงเหรอ
ใช่ครับผม อันนี้คือเหมือนโหมดสปอร์ตใน
โอ้
Raptor
โหมดนี้มันขับสี่ไหม
อันนี้ขับสอง
ขับสอง
ใช่ครับผม เป็นโหมดขับ
อ๋อ
แรง on-road ปกติได้เลยครับผมเนี่ยฮะ
หมดแรงเลยยังไม่นี่กดเร่งฟุดฟาดแซงเลยฮะ
ใช่ครับผม รอบจะค้างไว้ที่รอบสูงให้ครับผมเพื่อที่การใช้กำลังเนี่ยมาไว
อ๋อ ครับ
นะครับผมการ kick down แต่ละทีคือไม่ต้องรอรอบ เอาว่ากด
อืม
boost แล้วมาเลยนะครับผม
อันนี้เราหมุนยังไงครับกดหมุนเหรอ
เนี่ยหมุนแบบนี้ไม่ต้องกดครับผมเนี่ยฮะ
อ๋อ
แบบนี้
หมุนหมุน
เนี่ยฮะหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้นะครับผม
อ๋อ ไหน
จากทีนี้จากลากพ่วงตอนนี้
อ่ะ อันนี้แรงลากพ่วง
เป็นขับเคลื่อน 2ล้ออยู่ใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
เดี๋ยวสังเกตนะพี่สังเกตตรงนี้นะครับผม
อ่า
ตอนนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้ออยู่
ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนจากลากพ่วง ไปเป็นโหมดถนนลื่น
โหมดถนนลื่น
มันจะเข้าที่ขับเคลื่อน4 ล้อให้อัตโนมัติ
อ๋อมันจะขึ้นสีให้เลย
ดังนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับระบบขับเคลื่อนเลยครับผม
อ๋อครับ
ฝนตกถนนลื่น อย่างที่บอก
ฝนตกปุ๊บหมุนเลยไปที่ฝนตกถนนลื่น
ใช่ครับผม แค่นั้นเองครับผมโหมดจะเข้าจากขับ2ไปเป็นขับ4ให้อัตโนมัติ
อ่า โอ้ ง่ายๆไม่ต้องกดเลย
ดังนั้นไอ้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าให้จากขับ2ไปเป็นขับ4เปลี่ยนเองได้เนี่ย เราถ้าจะลืมได้เลยครับผม เพราะว่าเราเปลี่ยนโหมด
อ๋อครับ
มันก็เปลี่ยนระบบขับขี่
อืม
ให้แล้วนะครับผมเนี่ยฮะจากขับ 2ไปเป็นขับ4ให้อัตโนมัติแบบนี้
ครับ โอเค
ส่วนถ้าเราอยากจะไปขับ4ที่โหดกว่านั้น ก็จะมีอีกสองโหมดครับผมจากถนนลื่นไปเป็นโหมดโคลนร่องเลยครับผม
อ่า ขับสีโหดๆเลย อะไร โคลนร่อง
นี่ฮะ
โอ้
ลื่นแบบดินมันปูดินหนังหมูที่แบบเมีย้ถามว่ามึงมาทำไมอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ย
โอ อ๋อ เออ ซัดเลย
เอาโหมดนี้ได้เลยครับผมก็
เอาโหมดนี้เลยเหรอ
จะเป็นการขับ4พร้อมกับ diff lock ก็คือล็อกล้อหลังครับผมให้หมุนเท่ากันปั่นฟรี
อืม โอ
เพื่อที่จะตะกุยขึ้นเนินหรือว่าหลุมซ้ายขวาไม่เท่ากัน
้ เหรอ โอ้ เยอะเยอะ
ลุยผ่านไปได้
อืม เออ
ก็คือต้องโหมดนี้เท่านั้น
อันนี้ต้องไปขึ้นเขาเนาะ
แล้วก็ ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายคือโหมดขับ4อีกตัวหนึ่งเหมือนกันก็คือโหมด
โหมด อะไรอีก
ทรายนะครับ
ทรายวันนี้ก็เด้าทราย
ทรายใช่ครับผมถ้า
นี่ต้องไปขับอยู่ที่อะไรนะอิรัก
ไม่เป็นครับผมแค่พี่
<laughs>
แบบ <coughs> ทางแบบ ร่วนๆน่ะ
เออ
แล้วฝนตกแล้วเลนๆจมๆอ่ะหรือไม่จำเป็นต้องฝนตกก็ได้
ครับ เออ
เอาแค่แบบเลนๆลื่นๆที่เป็นทางร่วนๆอะไรเงี้ยครับผมถ้าเราใช้รอบสูงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยพยายามที่จะเร่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดออกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
โอ้ ครับ อืมอืม
ยิ่งจมครับ
โอ้
ดังนั้นโหมดนี้จะเป็นโหมดที่ใช้คอมพิวเตอร์มาคำนวณแล้วก็
โอ้ขนาดนั้นเลย
สั่งรอบเครื่องให้ไม่เกินรอบเท่านี้เท่านี้เพื่อที่จะให้มันปั่นฟรี
อืม โอ
ออกไป้ได้
คือเราต้องเหยียบคันเร่งไหม
ถ้ายิ่งรอบ เหยียบปกติครับผมเหยียบให้สุดเลยครับผมแต่รอบมันจะไม่ไปมันจะไม่อมรอบแล้วก็
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อ ครับ
พอรอบมันไม่สูงปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ขุด แล้วมันก็จะไปได้
อ๋อ
เนี่ยฮะอันนี้คือโหมดสุดยอดแล้วครับผมโหมดทรายนะฮะถ้าเราจะกลับมานะครับผม
โอ้นี่หมด และไอ้นู่นอะไรพี่มันเตือนออฟนะถนนลื่นอยู่ฝั่งนู่นนะ
มันก็จะบอกว่า traction control ปิดแล้วนะอันนี้คือจะมาตามโหมดแต่ละโหมดเลยเนี่ยฮะอันนี้คือถ้าโหมดทรายมันก็จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ diff lock traction control ปิด
ครับ ครับ
เพราะว่ามันต้องการให้ปั่นฟรีแต่รอบต่ำ
อืม
เพราะถ้าไม่ฟรีมันไปไม่ได้
ครับ
นั่นแหละครับผม นั่นคือรถมันจัดการให้เราเองแต่เพียงแต่ว่าเราต้อง
นี่ครับโอ้
ปรับ
เราไม่น่าจะเจอแล้วไอ้พวกทรายอะไรเนี่ย
ให้ตรงกับสถานการณ์แค่นั้นเองเดี๋ยวพี่อาจจะเจอก็ได้อาจจะเจอ
อันนี้ปกติ
เดี๋ยวกลับไปที่ปกติก่อน
โอเค
นะครับผม ประมาณนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนโหมด
ปกติครับอันนี้คือเบรกมือเหรอ
อันนี้คือเบรกมือไฟฟ้าถ้าเราใช้ก็แค่ปกติเราต้องดึงแบบนี้ใช่ไหม
ยกขึ้น อ่า
ใช่ไหม
นี่ปุ๊บ
นิ้วชี้ครับผมนิ้วเดียวจบครับ
กดปุ๊บ แล้วเวลาเอาออกอ่ะกดลง
เนี่ยฮะอันนี้คือเบรกมือใช่ไหม
นี่เบรกมือมันขึ้นมาแล้วทำงาน
จะขึ้นสีแดงแบบนี้แต่ถ้ากดลง
กดลงปุ๊บ
แต่ถ้าจะปลดก็คือกดลงแต่ต้องเหยียบเบรกด้วย
อ๋อต้องเหยียบเบรกแล้วกด
ใช่ครับผมถ้าไม่เหยียบมันจะไม่ปลดให้อันนี้คือในเกียร์
อ๋อ
P ที่ต้องจอดให้สนิทเท่านั้น
คือจอดสนิทเท่านั้นถึงจะยกได้
ใช่ครับผม ใช่ฮะอันนี้คือ เบรกมือในเกียร์ P แต่ถ้าเบรกมือในเกียร์อื่นที่ไม่ใช่เกียร์ P เนี่ยสามารถที่จะเหยียบคันเร่งออกได้เลยครับผม
อ๋อครับ
ไม่ต้องกดไม่ต้องเหยียบ
ตอนนี้ต้องกด
เบรก
เบรกแล้วกดลง
ใช่ครับ
โอเค
ลองเหยียบเบรกแล้วกดดูฮะ แล้วกด เนี่ยฮะก็หายละ
อ๋อหายแล้ว โอเค
ถ้าปลดถ้าดึงก็ นิ้วชี้
ดึง
น้อยๆนะครับผม ก็ทีเดียวก็ขึ้นนี่ฮะอันนี้คือเบรกมือ
นี่ก็ไม่หายนะครับถ้าไม่เหยียบเบรกเนี่ย
ไม่หายครับ เขาก็จะบอกให้เราเหยียบเบรกนะฮะพร้อมกับกดสวิตช์
นี่เบรก หายไปเลยครับ ว้า อ่ะ
อีก
นี่พี่ผมสงสัยเนี่ยเกียร์อ่ะ
ได้ครับผม เกียร์นะครับผมก็จะเป็นการขึ้นลงตรงๆนะครับผมมีทั้งหมด5ตำแหน่งมี P R N D M
M คือ
M คือเกียร์ธรรมดาเลย
ฮะ
เกียร์ธรรมดาเหมือนที่ขับเกียร์รถเกียร์ธรรมดาแต่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์
อ๋อ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ต้องกลัวดับ
คือพอถ้าเราลากมานี่ก็กดบวกลบตรงนี้
ใช่ครับผมเนี่ยฮะการเปลี่ยนเกียร์ก็แค่กดบวกตรงนี้ครับผม
อืม ว้า
เดี๋ยวเหยียบเบรกค้างไว้
อ่ะ
เหยียบค้างไว้นะครับผม
เหยียบ
แล้วดึงสมมติว่าเกียร์เดินหน้าจะมาที่เกียร์ D ก่อนใช่ไหมฮะจะเป็นเกียร์ออโต้แต่ถ้าอยากจะสนุกอยากจะขับเหมือนเกียร์ธรรมดาก็กดมาที่เกียร์
ครับใช่ใช่ใช่ อ่า
D
อ๋อ
เกียร์ M ทีหนึ่ง
M
มันก็จะบอกตำแหน่งเกียร์ณตอนนี้คือเกียร์
อ่ะ
M1
M1 มันมีกี่เกียร์เนี่ย
นะครับผม มี10เกียร์ฮะ
10เกียร์
เล่นจน
โอ้โห
มือหงิกไปเลยครับผม ถ้ากดบวกไปทีนึงเนี่ยฮะมันก็จะขึ้น้ตามนี้ครับผมแต่ตอนนี้คือจะออกให้ไม่เกินเกียร์2
โอ นี่ M2 อันนี้ออกเกียร์2ได้ไหม
เอาเกียร์2ได้ก็จะเป็นแบบนี้
เกียร์ 3ออกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้ดับเลย
แต่ไม่เกินเกียร์2นะฮะ
ออกได้ไม่เกินเกียร์2
สังเกต ถ้ากดปุ๊บ เนี่ยจะรู้สึกสั่นๆหน่อย
อ๋อหรือคือ
เนี่ยฮะ อันนี้คือการเปลี่ยนเกียร์ของเขา
เราต้อง เวลาเรากดบวกลบเกียร์เราต้องลดคันเร่งไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลย
เหยียบคันเร่งแช่ได้เลย
อ๋อ ครับโอเค
จะไม่เหมือนกับเกียร์ธรรมดา
ครับ
นะครับผมดังนั้นเนี่ย กดบวก2 3 4 5 6 7จนถึง
อ่า โอ้ยถึง10แล้วนะ
10 ยาวได้เลยครับผมแต่ขาลงเนี่ยเราลืมกดลงก็ได้ครับผมเพราะว่าเกียร์มันจะลงให้อัตโนมัติ
อืม <coughs> อ๋อครับ
แต่ขาขึ้น มือเราเท่านั้นครับผม
อ๋อกดปุ๊บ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 เออ
ดังนั้นเนี่ย ขึ้นไปปื๊ดจน redline แล้วรอบมันค้างอ่ะพี่ก็ต้องยกคันเร่งนิดนึงนะเพื่อที่จะให้เกียร์มันเข้า
ครับ อืม ครับ
นะครับผม เนี่ยฮะ
โอ้โอเค
อันนี้คือเกียร์ธรรมดาในกรณีที่แบบอยาก fast อยากแรงอยากมี Fortuner อยู่ข้างๆมี 1.9 อยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
นี่ M M1 ครับ
อันนี้คือเกียร์
จอดอยู่ไฟแดงกดมาเลย M
เออปื๊ดปื๊ดปื๊ดออกได้เลย
แล้วก็ กดเหยียบคันเร่งเลยครับแล้วก็กดบวกไปเรื่อยๆโอ้โห แจ๋วเลยครับ
นะฮะมีให้เล่นถึง10เกียร์ครับผมเกียร์โคตรเยอะครับผมสวิตช์ก็จะมี3ตัวมี
อันนี้อะไรเนี่ย
off road screen มีปิดเซ็นเซอร์ เวลาที่ถอยที่แคบแล้วเสียงเซ็นเซอร์มันร้องมันดัง
อ๋อนี่ปิดเซ็นเซอร์
เราดูกล้องก็พอครับผมก็ กดตัวนี้ก็จะบอกว่า off แล้วอันนี้คือปิดเสียงได้แล้ว นะครับผม
นี่ถอยจอดเองได้ไหม
ไม่มีครับอันนี้ไม่มี
อ๋อ
เราดูกล้องอย่างเดียวเลย
ดูกล้องอย่างเดียวเลย
กล้องโคตรชัดครับผมบอกเลยฮะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็ ปิด traction เดี๋ยว ถ้าเราเปลี่ยนโหมด traction ก็จะปิดเองให้อัตโนมัติอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เนี่ยฮะอันนี้คือถ้ากดปุ๊บมันก็จะบอกว่าระบบควบคุมการลื่นไถลปิดแล้วนะ รถจะมีการ
อ๋อ
drift ได้มีการ สลิปฟรีปั่น ปัดท้ายได้อะไรเงี้ยนะครับผมอาการจะออกได้ก็
ครับ
กลับมาโดยการเปิดเหมือนเดิมนะครับผมแนะนำว่าเปิดไว้ดีกว่าส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม off road screen เป็นปุ่ม shortcut ถ้ากดปุ๊บจะขึ้นที่หน้าจอตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่ฮะมันก็จะบอกสถานะการขับเคลื่อนอยู่ตอนนี้เราใช้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับผมนี่ฮะแล้วก็
อ๋อ
diff lock ยังไม่ทำงานก็สามารถที่จะใช้ขับเคลื่อน2ล้อแต่เปิด diff lock ได้แบบนี้
diff lock คือ
ไม่มีรุ่นไหนที่สามารถทำได้นะ
diff lock คือ
diff lock ก็คือเป็นการ ถ้าเราไม่ล็อกมันจะใช้เฟืองท้ายธรรมดาใช่ไหม
ครับ
เฟืองท้ายทำงานโดยการให้ความเร็วในโค้ง ระหว่างล้อในโค้งกับล้อนอกโค้งหมุนไม่เท่ากันสมมติว่าเราเลี้ยวซ้าย
อ๋อ ครับ
ตอนนี้มันเป็นขับเคลื่อนล้อหลังอยู่ใช่ไหมฮะ
อ่า
หมุน2ล้อหลัง 100% ความเร็วในโค้งปุ๊บสมมติว่าเราเลี้ยวซ้าย
ครับ
ล้อฝั่งซ้าย ด้านหลังเนี่ยจะต้องหมุนช้ากว่าล้อนอกโค้ง
โอ้โอ้โห
อันนี้คือ การทำงานของเฟืองท้ายถ้ามันหมุนเร็วเท่ากันเมื่อไหร่ปุ๊บแหกโค้งทันทีครับ
อืม อ๋อ
นี่ครับผมอันนี้คือการทำงานของเฟืองท้าย
ครับ
ของรถทุกรุ่นแต่เมื่อใดก็ตามที่มันติดลมไอ้เฟืองท้ายจะเป็นข้อจำกัดทันที
อ่า
ถ้าติดลมฝั่งซ้ายปุ๊บ
อืม
ฝั่งขวาจะหมุนฟรี
ครับ
แล้วไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะไม่ไปด้วยคือถ้ามันย้ายมาที่ฝั่งขวาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะฟรีอยู่ล้อเดียวเลย
ครับ
แล้วมันจะไม่ไป
อ่า
ดังนั้น ถ้าเรากด diff lock ตรงนี้
อ่า หมุนหมด
มันจะหมุนเท่ากัน
อ่า
50% ก็จะสามารถปั่นฟรีไปได้ครับผมทั้งที่เราไม่ต้องเข้าขับเคลื่อนสี่ล้อเลย
อ๋อ คือสมมติว่าติดลมเมื่อไหร่เรากดตรงนี้
ใช่ครับผม
เฮ้ย ใช่ไหม
แล้วกดอีกทีนึงฮะ ก็จะกลับมาหน้าเมื่อกี้ เนี่ยฮะแล้วก็มาเปิด
อ๋อ
diff lock หรือว่าปิด diff lock ตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
ทั้งที่เราไม่ต้องเข้าขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้
ครับ
ครั้งแรกที่สามารถทำได้เพราะว่าแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะบังคับให้เข้าขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ diff lock ได้
อืมอ๋อปกติเราไม่ถ้าขับโหมดปกติคือไม่ต้อง diff lock
ครับผมไม่ต้อง diff lock ครับผมเพราะว่า diff lock จะใช้ความเร็วต่ำเท่านั้นนะความเร็วไม่เกิน 30 นะครับผม
อ๋อ อ๋ อครับ
อันนี้คือเป็นอาวุธลับที่สามารถที่จะไม่ต้องเยอะเนินนะไม่ต้องแบบถอย5เมตรแล้วดันขึ้นไป8เมตรอะไรเงี้ยครับผมเวลาที่แบบขึ้นเนินไม่ได้นะครับผมก็เนี่ยฮะเป็น
โอเค อ๋อครับ
diff lock เนี่ยครับผมที่เป็นอาวุธในการทำให้เราขึ้นเนินได้ง่ายๆ
diff lock อ้าว diff lock นี่ใช้เมื่อ
ใช้เมื่อติดลม
ติดลม
ครับผม
แล้วอะไรอีกขึ้นเขา
ขึ้นเขาเป็นเนินลื่นๆที่แบบมันฟรีทิ้งแล้วไหลลงมาเฉยๆเนี่ยโดยที่รถมันยางมันไม่เกาะแล้วมันขึ้นไม่ได้ก็ใช้
อ่า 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 อืม
diff lock ช่วยได้
อ๋อ diff lock
นะครับผมหรือว่าเจอเนินสลับเจอหลุมสลับอะไรเงี้ยแล้วล้อข้างหนึ่งมันติดปุ๊บแล้วอีกข้างหนึ่งมันลอยแล้วมันฟรี
ครับ
แล้วมันจะไปไม่ได้
คือใช้ในโหมด 2L เหรอหรือว่าโหมด 4 wheel
ขับ 2ก็ได้ขับ4ก็ได้ครับผมได้หมดครับผมแต่ถ้าขับ4ก็จะใช้คู่ล้อคู่หน้าเป็นตัวตะกุยด้วย
อ๋อขับสี่ได้หมด อ๋อสมมติว่าเรา ใช้ขับสี่แล้วก็ไม่ต้องใช้ diff lock ได้ไหม ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ก็ลื่นเหมือน มีโอกาสลื่นได้เหมือนกัน
อ๋อ
ดังนั้น diff lock จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้มันไม่ลื่น นั่นแหละครับผม
อืมครับผม
เอาว่าถ้าเจอเนินชันๆแล้วพี่ไปไม่ได้อะ
ครับ
ถ้าพี่ไม่ได้เข้าขับ4นะลองเปิด
อ่า
diff lock ดูครับผมแล้วแม่งจะไปได้
ครับ โอ้ครับ
ง่ายๆเลย นี่ครับผมคืออาวุธแบบ ไม่มีค่ายไหนให้
โอ้ยทีเด็ดเลยครับตรงนี้ diff lock
ครับผม ก็คือปุ่มนี้นะครับผม
ครับ
อันนี้คือ ส่วนของ diff lock ส่วนของ
ก็เปิดตรงนี้ได้เลยปุ๊บ
ใช่ครับผมนี่ฮะ
ปิดตรงนี้ได้เลยปุ๊บโอ
ใช่ฮะถ้าความเร็วมันเกินมันเป็นระบบไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะตัดทิ้งให้อัตโนมัติ
้ ครับ อืม
นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าไอ้เฟืองท้ายจะแตกแล้วมันจะพังนะเอาไม่อยู่นะ
อ้าว ถ้าเราออกก็กดตรงนี้เลย
ครับผมกด
นี่
ออกตรงนี้ได้ที่หน้าจอหรือว่าจะกดที่ปุ่ม้เดิมก็ได้นะฮะ
โอ อ๋อครับ
นี่คือการทำงานของด้านล่างทั้งหมด
โอเค
โอเคเนาะ
จะจำได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้ย2
จบไปอีกหนึ่งคลิป
ชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย